ชองโค้ชบิลองเนี่ยเขาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เจริญศักดิ์เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สโมสรเขาไม่ได้แถลง
อืม
เขากลัวคู่แข่งรู้ว่าเป็นหวัดกันติดหวัดกัน รู้กับไม่รู้มีค่าเท่ากันแหละมึงแพ้เหมือนกันไอเวนพอยิงเข้าปุ๊บกองเชียร์เมืองทองก็ยกธงขึ้นมาแฟนบอลเมืองทองดราม่ากันอีกยกธงบังกูทำไม
เอออันเนี้ย อันเนี้ยกูอยากรู้คืออะไร
ยิงปุ๊บอ่ะคนเขาก็จะดู moment ดีใจไงแล้วธงมันบังหน้าเขาก็มึงอยากโบกก็ไปโบกที่บ้านมึงไอ้คนโบกก็บอกว่าไม่โบกธงแล้วโบกหัวมึงด้วยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ย
อ่าโอเคโอเค เออ
มันหมดยุคของโค้ชอุทัยยังแกคิดจะออกจากเมืองทองบ้างไหมโค้ชอุทัยออกแล้วอะไรแดกกูไม่ออกโค้ชอุทัยอาจจะอยู่ไม่ถึงจบฤดูกาลหรอก
เออ ครับ
อาจจะมีคนเข้ามาช่วยอาจจะมีอ้วนโจสิกเข้ามาอะไรเงี้ย
มึงโบลี่เลยเนี่ย
โอ้ดีไม่บอกเบาหวานโค้ชเบาหวานอะไรเงี้ย
โอ้ยเทโรกับเมืองทอง
ดราม่าหลายเรื่องจัดนะครับ
อืม อ่ะเรามาไล่เรียงดูกันหน่อย
คือเกมนี้เนี่ยเมืองทองก็จัดผู้เล่นอย่าง วีระเทพกับ กับทิสตองโดลงนะ
ใช่ตัวจริง
ถึงแม้ว่าจะเป็นไปเล่นทีมชาติมาแต่ว่าตัวตัวเออใช่ตัวอื่นเนี่ยอย่างชองโค้ชบิลองเนี่ยเขาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เจริญศักดิ์เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ก็เลยไม่ได้เห็นแต่ว่าสโมสรเขาไม่ได้แถลงเขากลัวคู่แข่งรู้
แล้วลงสองเกมใช่ไหมทีมชาติ อืม
รู้ว่าเป็นหวัดกันติดหวัดกัน รู้กับไม่รู้มีค่าเท่ากันแหละมึงแพ้เหมือนกันไอเวนแล้วแฟนบอลก็ไปถาม แฟนบอลก็ไปถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้เจริญศักดิ์ล่ะไม่อยู่ในแผนหรือเปล่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้บินลองล่ะไม่อยู่ในแผนหรือเปล่ามันมันกลายเป็นคิดกันเลยเถิดสโมสรเขาไม่ได้แถลงหรอกเขาไม่ได้บอกเออเขาไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่าผมมาไปสะเอะถามเข้ามา
เออ เออ ครับ
เขาก็บอกว่าเออมันเป็นไข้หวัดใหญ่กับเจ็บ
อืม
บินลองเนี่ยเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยแล้วก็เจริญศักดิ์มีสองคนที่เป็นที่เหลือก็มันไม่มีตัวที่จะเล่นแล้ว
อ่ะ
ก็จับทรงวุฒิไข้ควรคู่กับธีรพัฒน์เลาหบุตรตำแหน่งถนัดซึ่งก็แน่นอนครับอย่างที่เห็นครับ
อืม ครับ
<laughs> ประกบห่างเป็นวาเลยลูกนี้
ไม่แต่คือน้องมันเล่นเล่นคู่กันมาสักพักแล้วนะเคยเคยเห็นเคยเห็นอยู่
เออใช่ ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยผสมผสานเท่าไหร่แล้วก็แบ็กซ้ายเป็นชัยพลซับมา
ใช่ อ่ะ
เออมันก็เลยจะแบบกึกตะกึกตะกักกันนิดนึงอะไรเงี้ยก็มีต่างชาติเหลือคนเดียวก็คือเชโปวิช
ครับ อืม อ่าก็เนี่ยเชโป
อ่า อ่าเรียกจุดโทษได้นะครับ
ตอนแรกลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับสุดท้ายผู้ตัดสินดู วี อาร์
ในเขตโทษพอดี
เออใช่
ครับพอยิงเข้าปุ๊บกองเชียร์เมืองทองก็ยกธงขึ้นมาแฟนบอลเมืองทองดราม่ากันอีกยกธงบังกูทำไม
เอออันเนี้ย อันเนี้ยกูอยากรู้คืออะไรคือเห็นเห็นในกลุ่มเมืองทองหลายเคสและเรื่องของธง
เออ คืออย่างนี้สนามเทโรมเตี้ยมันก็มีคนแล้วแล้วที่นั่งมันจำกัดสำหรับแฟนบอลอยู่แค่นั้น
อ่า
แฟนบอลเมืองทองเขาเอาธงไปด้วยพอเขาเอาธงไปด้วยยิงปุ๊บอ่ะคนเขาก็จะดู
อ่า
moment ดีใจไงแล้วธงมันบังหน้าบังหน้าบังตาเขาก็มึงอยากโบกก็ไปโบกที่บ้านมึงไอ้คนโบกก็บอกว่าไม่โบกธงแล้วโบกหัวมึงด้วยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ยนะครับก็
อ่าโอเคโอเค อ่า เออไม่มันมันมองสองมุมมันก็
คือคือผมเข้าใจนะคนที่เสียตังค์ไปดูอ่ะ
อ่าใช่เข้าใจเข้าใจ
ก็คือก็คือที่มันมีจำกัดมันไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนสนามตัวเองที่เราเอ้ยถ้ามึงจะโบกตรงนี้กูไปอยู่ตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจแหละแต่ว่าไอ้คนโบกก็ต้องเห็นใจใจเขาใจเรานิดนึง
เออ ใช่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  แล้วแล้วมีคนโพสต์ว่าถ้าไอไอกลุ่มโบกไปอีกเนี่ย
เออ
เกมหน้าไม่ไปดูแล้วนะ
ไอ้กลุ่มโบกก็บอกมาดิกูจะโบกแม่งเอาธงโบกแม่งเลยเฮีย ก็ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เมืองทองเองจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่แย่หรอกแต่จบไม่คมด้วยแล้วก็ด้วยเรื่องปัญหาของตัวผู้เล่นด้วยก็เลยทำให้แบบอภิชาเอ่อวีรเทพแล้วก็ทิสตองโดเนี่ยก็ได้ลงเล่นกับทีมชาติไงก็เดินนั่งนั่งเรือมาก็อาจจะล้าหน่อยอะไรก็เลยทำให้แบบเอ่อจำเป็นที่จะต้องแบบ
เออ อืม ครับ อืม ครับ
rotation ทีเนี้ย
อืม
หลายคนก็ไปกระทบว่าเอ้ยแล้วมันหมดมันหมดยุคของโค้ชอุทัยยังมันเหมือนโอโซ้ชาหรือเปล่าบอล
โอ โอ้โห มันไม่ขนาดนั้นหรอกคืออ่ะเราเคยคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้เกมเยือนเนี่ยมันไม่มีทางชนะทุกเกม
อ่า เออ
เออก็ตัดทิ้งได้เลยฮะก็มันเก็บมาแล้วสามเกมอ่ะ
อ่า
อันเนี้ยมันแพ้อย่าลืมนะเทโรอ่ะบุรีรัมย์ไปยัง ยังเคี้ยวไม่ได้เลยเทโรในบ้านเขาดีมากนะครับ
อืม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  ชลบุรียังโดนเลย
เออดังนั้นการแพ้เทโรในบ้านเนี่ยไม่แปลก
เออ
ในบ้านเทโรไม่แปลกเออ
เออก็ประมาณนี้สำหรับสำหรับเมืองทองส่วนส่วนถ้าถามว่าโค้ชอุทัยกับโค้ชคนใหม่จะเข้ามาตอนไหนเนี่ยผมพูดเลยนะว่าตอนนี้ณชั่วโมงนี้
ครับ
โค้ชอุทัยทำยาวไปก่อน
ใช่
เออเหตุผลเนี่ยมันเหมือนว่าอาจจะต้องรอตอนจบฤดูกาลเลยแต่ว่าโค้ชอุทัยอาจจะอยู่ไม่ถึงจบฤดูกาลหรอก
ครับ
อาจจะมีคนเข้ามาช่วยอาจจะมีอ้วนโจสิกเข้ามาอะไรเงี้ยคนน่ารักโดเรมอนโจสิก
โอ้มึงมึง มึงโบลี่เลยเนี่ย
ไม่ได้บูลลี่ก็เขาเรียกกันผมอ่านตามแฟนบอลแฟนบอลเขาชอบเรียกอ้วนโจสิกโอ้ดีไม่บอกเบาหวานโค้ชเบาหวานอะไรเงี้ย้
อ้วนโจ โอ้โห โอ ย
ผมอ่านมาอ่านคอมเมนต์มาผมอ่านคอมเมนต์มาเดี๋ยวหาว่าผมบูลลี่เดี๋ยวแม่งเป็นดราม่าอีกเลยผมอ่านคอมเมนต์มานะถ้าจะตัดไปตัดตรงนี้ไปด้วยตัดตรงนี้ไปด้วยนะเออผมตัดตัดแคปไปด่าเนี่ยเอาตรงนี้ไปด้วยว่ากูอ่านคอมเมนต์มาเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันอาจจะมีคนเข้ามาช่วยแหละแต่ว่าถ้าต้องดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วพี่ไทยเองก็ทำได้ดีมากๆดีเกินที่คิดเอาไว้
เอออ่าโอเคโอเคโอเค โอเค อืม เออ เออ ใช่ใช่ อืม
มันก็เลยกลายว่าอาจก็ให้ไปก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องของโค้ชคนใหม่ก็อาจจะต้องรอจนถึงจบฤดูกาลเพราะว่าโค้ชคนนี้ ที่หมายมั่นปั้นมือเนี่ย มันมีสายป่านหลายที่
ครับ
อ่ะมันมีแบบที่มาที่ไปหลายที่ก็ต้องรอก่อนเพราะว่าตอนนี้ทีมของเขาก็เพิ่งจะได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู
อืมอืมอืมอ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่าก็อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ
อืม ไม่แต่คือจะบอกว่าถ้าเหมือนที่เราว่ากันแหละว่าตอนพี่ไทยมาทำเนี่ยแล้วพอมันดีอย่างเงี้ยมันไม่ควรเปลี่ยนแล้ว
อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออคือ ถ้าถ้าสมมุติว่าไอ้สามสี่เกมเนี่ยมันแพ้มาตลอดเนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่พอเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ควรเปลี่ยนมันโมเมนตัมมันกำลังมาเออถ้าถ้ามันดีอย่างเงี้ยก็เชื่อว่ายังไปอีกสักพักแหละ
ครับ อ่า แกคิดจะออกจากเมืองทองบ้างไหมโค้ชอุทัยออกแล้วเอาอะไรแดกคำพูดพี่ก้องออกแล้วเอาอะไรแดกกูไม่ออก
<laughs> เออเออ
<laughs> คำพูดพี่ก้องเลยเออ
เอออ่ะประมาณนี้ส่วนข่าวเทโรเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูเขาแถลงข่าวแล้วกันครับ
ครับ
นะ
ก็ของเทโรนี่คือเหมือนเป็นการร่วมผมผมถาม คนที่ไม่ใช่แม็กคอแคกมา <laughs> คือไอ้แม็กมันรู้เยอะแต่ว่าผมก็ถามคนลองถามคนอื่นแบบฟังรายละเอียดจากคนอื่นมาบ้างแล้วเขาบอกว่าก็มาอาจจะมาช่วยในบางจุดอาจจะมาเป็น
อืม ครับ
partner กันนะตอนนี้แต่ใครที่ไปคิดว่าแบบจะเป็นเมียงปะเทโรยูเอฟซีหรือเปล่าจะเป็นกุนคแมเทโรเอฟซีหรือเปล่าหรือจะอะไรเงี้ยมึงมึงไปอำเขานะพวกมึงไปอำเขานะ
อืม ไม่มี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 
พวกมึงไปอำเขานะเขาอาจจะเป็นชื่ออื่นอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่ามันจะทำให้สภาพคล่องอ่ะดีขึ้นไม่ต้องมาติดตังกันอะไรเงี้ย
เออ เออ ใช่ อืม คือตอนเนี้ยอย่างเดียวเลยคือเรื่องของสภาพคล่อง
นี่ไงนี่ไงมาแล้วเนี่ยเนี่ยมาเห็นมันพวกมึงกับบูลลี่เห็นป่ะ
เออ
เออพวกมึงบูลลี่แล้ว
ที่ที่หลายคนอยากเห็นเพราะว่าเทโรในยุคพี่อ้นน่ะมันดีไงแล้วมันมันก็มีข่าวเรื่องการค้างเงินเดือนโดยตลอดถ้าถ้ามันดีกว่านี้แล้วแบบพี่อ้นได้มีเงินซื้อผู้เล่นมากกว่านี้
เออ เออ
อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
จริงจริงจริง
หลายคนอยากเห็นพี่อ้นคุมทีมใหญ่นะ
อืม
คุมคุมทีมใหญ่ที่แบบเป็นทุนทีมลุ้นแชมป์อ่ะเพราะว่าถ้าถ้าตาม
อ่า
step อย่างเงี้ยพี่อ้นต้องไปคุมทีมใหญ่ละ
ผมบอกเลยนะ ผมเคยคุยกับเฮียแกผมเจอเฮียแกบ่อยเพราะว่าสนามซ้อมใกล้บ้าน <laughs> เจอร้านกาแฟกาแฟบ้างเลยผมเจอเฮียเฮียก็บอกว่า อ่ะถามพี่ว่านั่นตู่เราเป็นโค้ชระดับนี้นะ เอ่อถ้าเราไม่ฝันว่าเราจะไปทำทีมใหญ่เราก็ไม่รู้จะทำทำไมแต่พี่ก็ไม่สามารถที่จะทิ้งไปได้กลางคันเพราะว่าพี่ไม่ใช่ปั๊บโปเตโต้
เออ ทิ้งไว้กลางทางเงี้ยเหรอ
เออทิ้งไว้กลางทางมันทำอย่างนั้นไม่ได้เขาก็จำเป็นจะต้องรอให้มันแบบจบภารกิจใดๆก่อนซึ่งเขาทำเทโรมาสามปีเข้าปีที่สี่แล้ว
เออ
มันก็ลูปเดิมลูปนรก
อืม
ก็คือตอนต้นปีก็ขายตัว <laughs> ขายตัวเสร็จเอาตัวนี้ขายไปไม่ใช้ยืมกลับมา
เออ
ยืมกลับมาเสร็จอ่ะเงินเดือนทางนู้นจ่ายนะขอยืมหน่อย
ครับ ใช่
เสร็จปุ๊บก็ขายตัวอีกแล้วก็วนลูปติดค้างเงินติดค้างเงินหนึ่งติดค้างเงินสองพดทวงเงินปันนักเตะไปทีมชาติขายตัวยืมกลับมาติดค้างเงินมันเป็นลูปอย่างนี้มา สามสี่ ปีแล้ว
ถูก
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็อยากจะพ้นลูปนรกนี้เหมือนกันแต่มันก็รอดูรายละเอียดต่างๆเพราะว่าทางฝั่งเทโรก็ไม่ปล่อยนะในฤดูกาลนี้หรอกเออก็ผมก็ยืนยันครับมาริโอยูรอฟสกี้เดินเดินอยู่แถวนี้แหละ
อืม อืม
เออเงินเดือนอยู่เมืองทองแสนกว่าบาทไม่ใช่เงินเดือนด้วยเงินสัญญาใจด้วย
เออ